ยังนึกถึงเรื่องเก่าเหล่านั้น วันที่เธอน่ะทิ้งฉันไป ก็คงทำได้ เพียงแค่ทำใจ แม้เวลามันผ่านมานานเท่าไหร่อ้ออ้ออยู่อยู่ก็เป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับ ก็ในฝันอ่ะ ฉันเห็นหน้าเธอ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนั่งกุมขมับ ในคืนนั้นเรื่องราวต่างๆ มันก็วนเวียนเข้ามาอีกครั้ง ก็ได้แต่บอกตัวเองว่าให้ลืมเรื่องราวเหล่านั้น วันนั้นเธอเดินเข้ามาในชีวิตฉัน แล้วเธอก็ทำให้ฉันได้รู้จักคำว่ารัก อยากจะเดินจับมือเธอไปโดยไม่หยุดพักบอกเลยวันเวลาเหล่านั้นฉันมีความสุขนัก เอ๊ะ จู่ๆวันเวลาก็ผ่านไป เปลี่ยนเธอจากนางเอกให้กลายเป็นนางมาลาย ความรักของเราก็เริ่มจะจางหาย เมื่อมันเข้ามาพาเธอไปทั้งใจและกาย ตัวเธอเองก็เริ่มจะเย็นชา ในเมื่อเธอจะไปทิ้งไว้แค่เพียงคำบอกลา ที่เหลืออยู่มีเพียงแค่น้ำตาก็รู้อยู่แก่ใจเธอไม่มีวันกลับมา ตัวฉันที่มันเหลือจะเศษใจได้แต่พร่ำบอกตัวเอง เดี๋ยวเรื่องราวร้ายๆก็ผ่านไป ช่างแม่งมัวเสียใจทำไม แค่ผู้หญิงคนเดียวไม่ตายกูก็หาไม่ได้อ้อเธอก็แค่คนไม่มีเยื่อใย แล้วจะไปคิดถึงมันทำไม ข่มตานอนปล่อยอดีตไม่ต้องสนใจอะไร พรุ่งนี้ค่อยลุกตื่นมาหาคนที่ใช่ ทำในสิ่งที่ควรจะทำ และจงจำไว้อย่าไปนึกถึงมันอ้อ เอ เค เอ FrameZer เฮ้